สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 9 ธันวาคมนะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นเกมในกลุ่ม D นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับมิดทิลแลนด์เปิดบ้านที่เดนมาร์กพบกับลิเวอร์พูลเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืน 55 นาที มิดทิลแลนด์เป็นบ๊วยของกลุ่มแน่นอนแล้วนะครับเกมนี้เตะตามโปรแกรมเท่านั้นเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม D และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย เกมนี้เป็นเกมที่ไม่มีความหมายใดๆของทั้งสองทีมเลยนะครับ สำหรับมิดทิลแลนด์นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วครับพวกเขาต้องการเก็บชัยชนะนะครับเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ได้หลังจากที่หวดมา5เกมในแชมเปี้ยนส์ลีกปรากฏว่าสะกดคำว่าชนะไม่เป็น แพ้มา4เกมนะครับก่อนที่จะมาเก็บ1คะแนนได้จากเกมล่าสุดที่บุกไปเสมออตาลันตานะครับที่แบกาโมโดยสกอร์1-1สภาพทีมของมิดทิลแลนด์ครับวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับ ตัวสำคัญที่จะไม่ได้ลงสนามได้แก่แยนส์คาวจูสตี้นะครับที่ติดโควิดต้องกักตัวนะครับส่วนตัวที่เหลือยังพร้อมลงสนามกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างโซลิกาบ้านะครับวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับทางด้านของมิเคลแอนเดอร์สัน รวมถึงปีกตัวจี๊ดอย่างอันเดอร์สเดเยอร์และทางด้านของ อันวามาบิล ในขณะที่แนวรับครับหัวใจสำคัญยังคงเป็นทางด้านของดานิเอลโฮกนะครับซึ่งจะคุมแนวรับร่วมกับทางด้านของอเล็กซานเดอร์ชูส โดยมีทางด้านของฮันเซนเป็นผู้รักษาประตูครับ ไปดูทางฝั่งลิเวอร์พูลเจอกันคล็อปกันบ้างนะครับ ผลงานของลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนส์ลีกหายห่วงเลยนะครับพวกเขาเอาชนะได้4เกมแพ้เกมเดียวนะครับมี12คะแนนการันตีการเป็นแชมป์กลุ่ม ผลงานล่าสุดคือการถล่มวูฟแฮมตันในศึกพรีเมียร์ลีก4-0นะครับ เท่ากับว่าลิเวอร์พูล ชนะมา2เกมติดต่อกันนะครับนับรวมทุกรายการและไม่เสียประตูให้คู่แข่งเลยนะครับ วันนี้คาดว่าเจนคล็อปเตรียมจัดทีมแบบชุดผสมลงสนามนะครับ นักเตะที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอย่างอาลีซงเวอร์จิลฟันไดโจโกเมสเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับที่กลับมาลงสนามได้เกมล่าสุดวันนี้คาดว่ามีลุ้นแล้วนะครับที่จะได้ลงเล่นส่วนตัวก่อนหน้านั้นนะครับที่ได้เรียนไปไม่มีโอกาสลงสนามเลยนะครับรวมถึงเจมส์มิลเนอร์ด้วยนะครับที่ยังคงบาดเจ็บอยู่ในขณะที่เตียโก้คันเทร่าก็ยังไม่พร้อมนะครับต้องเช็คความฟิต การจัดระบบวันนี้จะเป็น 4-3-3 เคเลเฮอร์เฝ้าเสานะครับหลังจากทำผลงานได้ดีในเกมลีกนัดล่าสุด ทางด้านของคู่เซนเตอร์แบ็คครับจะเป็นทางด้านโจมาติปนะครับจับคู่กับทางด้านของรีสวิลเลียมโดยมีเทรนต์นะครับ เป็นแบ็คขวาตัวจริงทางซ้ายจะเป็นหน้าที่ของซิมิการ์ดวันนี้จะได้รับโอกาส เคอร์ติส โจน เฮนเดอร์สัน นาบิเกตาเป็น3กองกลางดิโก้โชต้ากลับมาเป็นตัวจริงครับเล่นร่วมกับมินามิโนะและดิวอกโอริกี้ วันนี้จะพัก3ประสานในแนวรุกทั้งซาร่ามาเน่ฟิมิโน่นะครับ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นลิเวอร์พูลถูกมองว่าเหนือกว่าต้องบุกไปชนะนะครับดูจากขุมกำลังที่จัดลงสนามแล้วเอาเข้าจริงก็ไม่ได้จะดีเดกว่าฝั่งของมิดทิลแลนด์มากนักนะครับเพียงแต่ว่ากำลังหลักของลิเวอร์พูลอย่างเฮนเดอร์สันโชต้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พร้อมพลิกเกมได้ตลอดตรงจุดนี้ครับยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้าบุกเข้าใส่บอลลิเวอร์พูลเป็นบอลระบบนะครับแค่เปลี่ยนใครลงมาก็เล่นได้ใกล้เคียงกันเพียงแต่ประสิทธิภาพอาจจะลดลงไปเล็กน้อยเท่านั้นเชื่อว่ามิดทิลแลนด์ที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วเกมนี้ไม่น่าจะต้านไหวครับสุดท้ายจะแพ้ไปตามทรงฟันธงมิดทิลแลนด์แพ้ลิเวอร์พูล0-2 ไปกันที่กลุ่ม C นะครับเป็นเกมที่สนามเอติฮัดสเตเดียมแมนเชสเตอร์ซิตี้พบโอลิมปิกมาร์เซยเริ่มเตะเวลา 3:00 ตรง ตามเวลาประเทศไทยนะครับ แมนซิตี้การันตีการเป็นแชมป์กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเตะไป5เกมปรากฏว่าไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ4เสมอ1มี13คะแนนในขณะที่โอลิมปิกมาร์เซยครับ พวกเขาอยู่บ๊วยของกลุ่มนะครับอย่างไรก็ตามครับยังมีลุ้นที่จะไปเตะในยูโรป้ารอบน็อกเอาท์ได้หากเกมนี้ชนะนะครับ แน่นอนครับว่าก่อนเกมจะเริ่มขึ้นทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยผลงานดีกว่าและดูเหนือกว่าทุกกระบวนท่าเลยนะครับผลงานของแมนซิตี้นะครับในช่วง4เกมหลังสุดชนะไป3หลุดเสมอเกมเดียวคือเกมที่ บุกไปเยือน FC ปอร์โตที่โปรตุเกสนะครับปรากฏว่าเสมอ 0-0 ส่วนผลงานในลีกล่าสุดก็อัดฟูแล่มสบายครับ 2-0 วันนี้คาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเตรียมจัดทีมชุดสำรองลงสนามกันเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอริกกาเซียนะครับวันนี้คาดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงโดยจะจับคู่กับเอมิลิกลาป็อกนะครับที่ช่วงหลังหลุดไปเป็นตัวสำรองนาธานาเก้กลับมาแล้วครับวันนี้คาดว่าจะได้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายโดยมีชาวคันเซโลเป็นแบ็กขวาเอเดนซอนยังคงเฝ้าเสาครับตรงกลางมีแฟร์นันดินโญกุนโดกันและทางด้านของดอยนะครับส่วน3ตัวรุกครับฟิลโฟเดนแฟร์นันตอเรสรวมถึงแบร์นาโดซิวานี้คาดว่าจะได้รับโอกาสลงสนามล่าตาข่ายนะครับ ไปดูทางฝั่งคู่แข่งกันหน่อยครับจากฝรั่งเศสนะครับโอลิมปิกมาร์เซยปีนี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ โอลิมปิกมาร์เซยนะครับ ผลงานในฤดูกาลนี้ภาพรวมถึงแม้ว่าจะดูไม่ดีแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมีกระเตื้องขึ้นมาให้เห็นนะครับโดยเฉพาะ3เกมหลังสุดนับรวมทุกรายการเนี่ยพวกเขาชนะรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมที่เอาชนะน็องต์ได้ 3-1 จากนั้นนะครับต่อด้วยการเอาชนะโอลิมปิกอสในแชมเปี้ยนลีก 2-1 นะครับ และเกมล่าสุดคือการบุกไปทุบนีม 2-0 ทำให้ดูมั่นอกมั่นใจขึ้นมาพอสมควรนะครับสำหรับทีมของโอลิมปิกมาร์เซยวันนี้คาดว่ายังคงไม่มีทางด้านของเนมันยา ราโดนิชนะครับที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บมอกการแซนซงต้องเช็คความฟิตคาดว่าจะไม่ได้ลงเช่นกันนะครับตัวสำคัญอย่างเบเนเดตโตนะครับรวมถึงมิเคลคุยซองและทางด้านฟอยองโตแหวงวันนี้พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับตรงกลางก็จะมีรอนกิเย่นะครับตัดเกมร่วมกับทางด้านบูบากากามาร่า คาเลต้าคากับทางด้านของอัลบาโรกอนซาเลสจะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กเหมือนเดิมนะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นแมนซิตี้ถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะเลยนะครับก็ต้องชนะให้ได้อย่างน้อยๆ2ประตูนะครับถึงจะได้เฮกันเต็มๆบอลของแมนซิตี้เข้ารอบไปแล้วนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายและเป็นจ่าฝูงแน่นอนครับต่อให้เกมนี้จะแพ้ก็ตามในขณะที่มาร์เซยยังมีเดิมพันอยู่นะครับก็ต้องเน้นเต็มที่ อย่างไรก็ตามครับดูจากประสิทธิภาพของทีมแล้วนะครับ นักเตะของแมนซิตี้ถึงแม้จะเป็นตัวสำรองแต่หลายๆคนต้องการจะเค้นฟอร์มออกมาให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาเห็นครับตรงจุดนี้ครับเป็นข้อได้เปรียบเลยครับทำให้นักเตะหลายคนเนี่ยมีฮึดที่จะเล่นอย่างเต็มที่ไม่ต้องกักมากไม่ต้องระวังตัวเหมือนพวกตัวจริงนะครับเนื่องจากสุดสัปดาห์เดี๋ยวต้องมีเกมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับบรรดาตัวสำรองจะพยายามฉายแววกันออกมาจุดนี้ครับจะทำให้มาร์เซยเจอกับงานลำบากนะครับเล่นไปเกรงไปแบบนี้ดูแล้วโดนแน่ๆเม็ดหนึ่งครับเชื่อว่าลุ้นแมตช์2ได้ฟันธงแมนซิตี้เอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย3-1 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนัดสุดท้ายของกลุ่ม D นะครับ เป็นเกมระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบอาตาลันตาเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืน55 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ คู่นี้วัดกันไปเลยครับนัดสุดท้ายนัดนี้นะครับใครชนะทีมนั้นจะเข้าสู่รอบต่อไปทันทีแต่อาตาลันตาครับมีภาษีดีกว่าขอแค่เสมอนะครับก็จะการันตีการเข้ารอบเนื่องจากมีแต้มก่อนเกมนำหน้าอาแจ็กซ์อยู่1คะแนน อาแจ็กซ์ได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นตัวเองนะครับ ส่วนผลงานใน2เกมที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างจะน่าเป็นกังวลเหมือนกันนะครับแพ้รวดมา2เกมติดต่อกันแล้วนะครับ คือเกมที่บุกไปเยือนแอนฟิลด์นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้ 0-1 ล่าสุดเปิดบ้านแพ้ทเวนเต้ 1-2 แต่ drop ตัวจริงไว้เพียบเลยนะครับเนื่องจากเกมนี้เตรียมส่งกลับลงสนามครับไม่ว่าจะเป็นดูซานทาดิช รวมถึงตัวรุกอย่างลาซิน่าตราโอเร่นะครับ ในขณะที่ทางขวาเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของแอนโทนีครับ ดาวิดคาเซนครับกลับมาปักหลักปั้นเกมเช่นเดียวกับกาเวนบัชนะครับ ส่วนดาลิบลินครับจะเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับเช่นเดียวกับตายาฟิโก้ส่วนโอนาน่าพร้อมเฝ้าเสา ไปดูอตาลันตาของกาสเปรินีกันหน่อยครับปีนี้ผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับ5นัดหลังสุดนับรวมทุกรายการชนะเกมเดียวนะครับคือเกมที่บุกไปทุบลิเวอร์พูล 2-0 ส่วน2เกมต่อมาครับเป็นเกมที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้เวโรนา 0-2 ล่าสุด เปิดถิ่นเสมอกับมิดทิลแลนด์นะครับ1-1 อย่างไรก็ตามครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาได้พักนะครับเนื่องจากเกมกับอูดิเนเซ่ถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปนะครับ ถือว่าค่อนข้างสดเลยทีเดียวครับสำหรับทัพอาตาลันตาแน่นอนครับวันนี้เตรียมจัดชุดใหญ่ครับหลุยมูเรียลสปาร์ต้าล่าตะข่ายปาปูโกเมสเป็นเพลย์เมเกอร์เดรูนฟูเลอร์ตัดเกมนะครับฮาเตบอลกับโมยีกาเป็นวิงแบ็กโตลอยโรเมโรและทางด้านชิมสตี้จะเป็น3เซนเตอร์แบ็กสปอร์ติโลจะเฝ้าเสาครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นอาแจ็กซ์ถูกมองว่าเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เอาเข้าจริงครับบอลคู่นี้เป็นบอล3หน้าเลยนะครับแน่นอนว่าการเจอกันหนแรกนะครับ ที่แบกาโมปรากฏว่าเสมอกันมา 2-2 กินกันไม่ลงครับ ดูแล้วหนนี้มีโอกาสออกเสมอสูงอีกนะครับเชื่อว่าบอลสามหน้าแบบนี้น่าเชียร์ไปที่ทีมเยือนมากกว่าอตาลันตาครับมีมุมที่จะบุกไปพลิกชนะได้ด้วยครับถึงแม้อาแจ็คจะเป็นบอลที่ส่งกันอย่างแม่นยำนะครับให้บอลเท้าต่อเท้าค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียวแต่อตาลันตาก็มีทีเด็ดที่ขาดในแนวรุกโดยเฉพาะจังหวะโต้กลับก็น่ากลัวดูแล้วเกมคู่นี้มีโอกาสออกได้หมดครับเชื่อว่าอาตาลันตาจะไม่แพ้นะครับโอกาสออกเสมอสูงจริงๆฟันธงอาแจ็คเสมออตาลันตา1-1